วิธีประกอบชุดโฮมยิม Berserker จากร้าน HomeFitTools ประกอบคนเดียวได้ง่ายมาก อุปกรณ์ Berserker จะมีทั้งหมด 4 กล่อง โดยในกล่องจะมีน็อตทั้งหมด 5 แผง สามารถใช้ควบคู่กับคู่มือภายในกล่องจะทำให้ประกอบได้ง่ายขึ้นมากๆ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมฐานเครื่องเบอร์ 1 และฐานเครื่องเบอร์ 2 วางฐานเครื่องเบอร์ 1 และ 2 ตามภาพ แล้วนำฐานเครื่องเบอร์ 1 มาติดเข้ากับฐานเครื่องเบอร์ 2 ใช้น็อตเบอร์ 95 แทงขึ้นจากทางด้านล่าง ส่วนด้านบนประกบด้วยแหวนเบอร์ 101 กับน็อตเบอร์ 104 ทำเหมือนกันทั้ง 2 รู จากนั้นขันน็อตให้แน่น เตรียมแผ่นเพจเบอร์ 110 นำแผ่นเพจเบอร์ 110 มาติดเข้ากับฐานเครื่องเบอร์ 2 ทางด้านหน้า จากนั้นแทงน็อตเบอร์ 84 และแหวนเบอร์ 101 จากทางด้านบน แล้วประกบด้วยแหวนเบอร์ 101 กับน็อตเบอร์ 104 จากทางด้านล่าง จากนั้นขันน็อตให้แน่น เตรียมเสาเสียบแผ่นน้ำหนักเบอร์ 16 จะมีทั้งหมด 2 เสา นำเสาเสียบแผ่นน้ำหนักเบอร์ 16 เสียบลงไปที่ฐานเบอร์ 1 ทางรูด้านซ้ายและขวา ให้เว้นรูตรงกลางไว้ แล้วแทงน็อตเบอร์ 89 กับเบอร์ 101 จากทางด้านล่าง ทำเหมือนกันทั้ง 2 เสา ยังไม่ต้องขันน็อตให้แน่นมาก เตรียมยางกันกระแทกเบอร์ 72 แผ่นน้ำหนักเบอร์ 34 จำนวน 10 แผ่น แผ่นน้ำหนักเล็กเบอร์ 35 จำนวน 1 แผ่น แกนแผ่นน้ำหนักเบอร์ 21 และสลักล็อกแผ่นเบอร์ 36 ให้ใส่ยางรองเบอร์ 72 ลงไปในเสาทั้ง 2 ต้น จากนั้นใส่แผ่นน้ำหนักแผ่นใหญ่เบอร์ 34 จากทางด้านบน โดยให้ส่วนนี้อยู่ทางด้านล่าง และส่วนที่นูนอยู่ทางด้านบน แล้วให้หันร่องยาวๆอันนี้ชี้ออกทางด้านท้ายเครื่องแบบนี้ เมื่อใส่แผ่นน้ำหนักจนครบแล้ว ให้ใส่แกนแผ่นน้ำหนักเข้าไปตรงรูตรงกลาง แกนเหล็กจะลงล็อกพอดี แล้วใส่แผ่นน้ำหนักแผ่นเล็กลงไปปิดท้าย แล้วนำห่วงคล้องไว้ด้านบน และใส่สลักล็อกแผ่นตามน้ำหนักที่ต้องการ เตรียมเสาหลักเบอร์ 3 นำเสาหลักเบอร์ 3 มาเสียบไว้กับฐานเบอร์ 2 โดยให้คานชี้ออกทางด้านหน้าของเครื่อง จากนั้นเสียบน็อตเบอร์ 96 เข้าทางด้านข้าง อีกฝั่งประกบด้วยแหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 เตรียมคานเบอร์ 4 และแผ่นเฟรมเบอร์ 47 ทั้ง 2 ชิ้น ใส่น็อตเบอร์ 80 กับแหวนเบอร์ 101 คาไว้ที่แผ่นเฟรมเบอร์ 47 โดยทำทางฝั่งขวาก่อน จากนั้นนำคานเบอร์ 4 มาติดไว้ทางด้านบนของเสาเบอร์ 3 โดยให้ฝั่งตะขออยู่ทางด้านหน้าและชี้ขึ้นด้านบน แล้วนำแผ่นเพจเบอร์ 47 ที่ใส่น็อตเตรียมไว้ มายึดไว้กับคานและเสา แล้วนำแผ่นเพจเบอร์ 47 มาติดไว้อีกด้าน แล้วปิดด้วยน็อตเบอร์ 104 กับแหวนเบอร์ 101 นำคานเบอร์ 4 และเสาเบอร์ 16 มาเสียบเข้าด้วยกัน ด้านบนจะมีรูให้เสียบน็อตเพื่อยึดเสา ให้เราใส่น็อตเบอร์ 89 และแหวนเบอร์ 101 ทำเหมือนกันทั้ง2เสาและไขน็อตให้แน่น จากนั้นกลับมาไขน็อตที่อยู่ใต้เสาเบอร์ 16 ให้แน่น เตรียมข้อต่อแขนเบอร์ 5 นำข้อต่อแขนเบอร์ 5 มาติดกับคานเบอร์ 4 แล้วใช้เพลาน็อตเบอร์ 45 เสียบยึดระหว่างแขนเบอร์ 5 และคานเบอร์ 4 จากนั้นให้นำแผ่นเพจเบอร์ 47 ขึ้นมาประกบกับเพลาเบอร์ 45 แล้วนำแหวนเบอร์ 101 ใส่เข้าไปกับน็อตเบอร์ 89 แล้วขันยึดเข้ากับเพลา ทำอีกฝั่งเหมือนกัน จากนั้นขันน็อตให้แน่น หลังจากขันน็อตแน่นแล้วให้ลองทดสอบการขยับของข้อต่อแขนดูว่าสามารถขยับได้ปกติไหม ถ้าพอดีแล้วให้ขันน็อตทุกจุดให้แน่น เตรียมแกนหมุนเบอร์ 6 และ 7 นำแกนหมุนเบอร์ 6 มาต่อเข้ากับแขนเบอร์ 5 จากทางด้านขวา หากหันหน้าเข้าหาเครื่อง แล้วใส่แหวนเบอร์ 100 กับน็อตเบอร์ 78 จากทางด้านบน ปิดด้วยแหวนเบอร์ 100 และน็อตเบอร์ 103 จากทางด้านล่าง แล้วลองทดสอบแกนหมุนดู ส่วนอีกฝั่งก็ทำเหมือนกัน เตรียมที่เล่นแขนเบอร์ 8 และมือจับเบอร์ 9 นำที่เล่นแขนเบอร์ 8 มาติดกับแกนหมุน ให้ใส่แหวนเบอร์ 100 กับน็อตเบอร์ 79 จากทางด้านหน้า ด้านหลังให้ประกบด้วยแหวนเบอร์ 100 และน็อตเบอร์ 103 แล้วทดสอบขยับแขนที่เล่นดู แล้วใส่มือจับเบอร์ 9 เข้ากับที่เล่นแขนให้ฝั่งยาวอยู่ทางด้านล่าง แล้วใส่แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 88 ส่วนอีกฝั่งก็ติดที่เล่นแขนมือจับเหมือนกัน แล้วขันน็อตให้แน่น เตรียม leg press bar เบอร์ 12 และขา leg press เบอร์ 13 และ 14 นำขา leg press เบอร์ 13 มาต่อกับฐานเบอร์ 2 โดยเสียบน็อตเบอร์ 76 กับแหวนเบอร์ 100 ทะลุผ่านทั้ง 2 ชิ้น แล้วอีกฝั่งประกบด้วยขา leg press เบอร์ 14 แล้วปิดด้วยแหวนเบอร์ 100 กับน็อตเบอร์ 103 จากนั้นเสียบน็อตเบอร์ 76 กับแหวนเบอร์ 100 เข้ากับ leg press เบอร์ 12 สอดผ่านท่อทางด้านล่างของฐานเบอร์ 2 และประกบด้วยขา leg press เบอร์ 12 จากอีกฝั่ง จากนั้นปิดด้วยแหวนเบอร์ 100 กับน็อตเบอร์ 103 เตรียมท่อเหล็กเบอร์ 107 และจุกยางกันกระแทกเบอร์ 108 เสียบเหล็กเบอร์ 107 ที่ท่อทางด้านใต้ของฐานเบอร์ 2 แล้วปิดด้วยจุกยางกันกระแทกเบอร์ 108 ทั้งสองฝั่ง เตรียมแกนเบาะเบอร์ 11 นำน็อตเบอร์ 76 พร้อมแหวนเบอร์ 100 มาเสียบรอไว้ที่รูด้านบนสุดของขา leg press แล้วนำแกนเบาะเบอร์ 11 มาติดเข้ากับขา leg press โดยใช้รูล่างสุด แล้วเสียบน็อตที่คาไว้ให้สุด ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 100 และน็อตเบอร์ 103 ส่วนรูด้านบนให้หยิบขาเบอร์ 12 มาติดกัน โดยเสียบน็อตเบอร์ 76 กับแหวนเบอร์ 100 ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 100 กับน็อตเบอร์ 103 แล้วทดสอบการขยับของ leg press ดู เตรียมที่เล่นขาเบอร์ 15 ใส่เพลาเบอร์ 46 เข้าไปในที่เล่นขาเบอร์ 15 แล้วนำที่เล่นขามาติดไว้ทางด้านหน้าของแกนเบาะ โดยให้ท่อที่ยืดออกมาอยู่ทางด้านในตัวเครื่อง แล้วปิดด้วยน็อตเบอร์ 89 และแหวนเบอร์ 101 ทั้งสองฝั่ง เมื่อเสร็จแล้วลอง test การขยับของที่เล่นขาดู จากนั้นขันน็อตให้แน่นทุกจุด เตรียมแกนเบาะรองแขนเบอร์ 17 และจุกปรับระดับเบอร์ 44 เสียบแกนเบาะรองแขนเบอร์ 17 ลงไปในคอเสาจากทางด้านหน้า โดยให้ฝั่งที่มีรูหันเข้าทางด้านในเครื่อง แล้วหมุนจุกปรับระดับเบอร์ 44 เข้าไปเพื่อยึดทั้งสองส่วน จุกปรับระดับสามารถดึงเพื่อปรับระดับได้ เตรียมเบาะรองแขนเบอร์ 42 และเหล็กเพจเบอร์ 25 ติดเหล็กเพจเบอร์ 25 ไว้กับเบาะรองแขนเบอร์ 42 โดยใช้แหวนเบอร์ 105 กับน็อตเบอร์ 102 จากนั้นนำไปติดกับแกนเบาะที่รองหน้าแขน โดยใส่แหวนเบอร์ 102 เสียบน็อตเบอร์ 90 ให้ทะลุมาอีกฝั่ง แล้วปิดด้วยแหวนเบอร์ 102 กับน็อตเบอร์ 105 จากนั้นขันน็อตให้แน่น แล้วลอง test การพับเบาะรองหน้าแขนดู เตรียมท่อเหล็กเบอร์ 27 โฟมรองขาเบอร์ 64 และจุกยางเบอร์ 63 เสียบเหล็กท่อเบอร์ 27 ไว้กับโฟมรองขาเบอร์ 64 แล้วเสียบท่อเหล็กไว้กับรูทางด้านหลังของที่เล่นขา จากนั้นเสียบโฟมรองขาเข้าอีกฝั่ง แล้วนำจุกยางเบอร์ 63 มาปิดไว้ เสียบเหล็กท่อเบอร์ 27 กับโฟมรองขาอีกอันหนึ่งทางด้านบน แล้วปิดด้วยโฟมรองขาที่เหลือจากอีกฝั่ง ปิดจุกยางเบอร์ 63 เพื่อความสวยงาม เตรียมเบาะรองนั่งเบอร์ 40 เสียบน็อตเบอร์ 92 กับแหวนเบอร์ 102 ไว้ใต้แกนเบาะ จากนั้นนำเบาะนั่งเบอร์ 40 มาประกบเข้าทางด้านบน โดยให้หันฝั่งเบาะที่แคบมาทางด้านหน้า แล้วหมุนน็อตเพื่อยึดกับตัวเบาะ เสียบน็อตเบอร์ 92 กับแหวนเบอร์ 102 ไว้ใต้แกนเบาะอีกชุด จากนั้นขันน็อตให้แน่นทั้ง 2 จุด เตรียมแกนเบาะเบอร์ 53 เบาะพิงเบอร์ 41 และจุกปรับระดับเบอร์ 44 นำแกนเบาะเบอร์ 53 มาติดกับเบาะพิงเบอร์ 41 ให้ฝั่งที่เบาะแคบอยู่ทางด้านขวามือของผู้ประกอบ แล้วให้หันแกนฝั่งที่มีรูไปทางด้านหน้า ใส่แหวนเบอร์ 102 กับน็อตเบอร์ 92 ทั้ง 2 รูเพื่อยึดเบาะกับแกนเข้าด้วยกัน จากนั้นขันน็อตให้แน่น นำชุดเบาะพิงมาประกอบไว้กับเสาเบอร์ 3 เสียบจุกปรับระดับเบอร์ 44 ไว้ทางด้านข้าง และหมุนให้แน่น เตรียมขาถีบ leg press เบอร์ 10 ที่เหยียบเบอร์ 18 และจุกยางเบอร์ 58 นำขาถีบ leg press เบอร์ 10 มาติดไว้ใต้ฐานเบอร์ 2 ใส่แหวนเบอร์ 100 แล้วเสียบน็อตเบอร์ 77 ให้ทะลุมาอีกฝั่ง แล้วปิดด้วยแหวนเบอร์ 100 กับน็อตเบอร์ 103 จากนั้นให้ติดที่เหยียบเบอร์ 18 ไว้กับขาถีบ ใส่น็อตเบอร์ 94 กับน็อตเบอร์ 106 เพื่อยึด2ส่วนไว้ด้วยกัน แล้วขันน็อตให้แน่น ลองทดสอบที่เหยียบดู เมื่อเสร็จแล้วให้นำจุกยางเบอร์ 58 มาปิดให้สวยงาม แล้วทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ไขน็อตให้แน่นทุกจุด แล้วนำเหล็กปรับระดับเบอร์ 52 มาเสียบไว้ เตรียมสายเคเบิลระดับบนเบอร์ 37 และชุดรอกเบอร์ 66 แหวนบูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 เฟรมลูกรอกเบอร์ 69 โดยการติดตั้งสายเคเบิลระดับบนจะใช้รอกทั้งหมด 6 ชุด ใส่สายเคเบิลเบอร์ 37 ไว้ทางด้านบนรอกตัวที่ 1 แล้วนำรอกติดไว้กับจุดที่ 1 โดยให้แทงน็อตเบอร์ 80 กับแหวนเบอร์ 101 เพื่อยึดรอกกับเสาไว้ด้วยกัน ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 จากนั้นลากสายเคเบิลผ่านข้อต่อแขนและเสาเบอร์ 3 เตรียมชุดรอกที่ 2 โดยจะใช้รอกเบอร์ 69B ประกบกับ 69A แล้วติดตั้งรอกตัวที่ 2 บริเวณเสาเบอร์ 3 ให้จับสายเคเบิลให้อยู่ทางด้านบนรอก แล้วแทงสายเคเบิลอีกฝั่งย้อนกลับมาทางด้านล่างสุดของรอก จากนั้นแทงน็อตเบอร์ 81 แหวนเบอร์ 101 ยึดรอกเข้ากับเสา ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 กับน็อตเบอร์ 104 ต่อมาให้ประกอบน็อตเบอร์ 84 ตามด้วยแหวนเบอร์ 101 บูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 แล้วนำรอกตัวที่ 3 มาติดไว้ทางด้านหลังของข้อต่อแขน แล้วนำชุดน็อตที่ประกอบรอไว้เสียบเข้าไปที่ชุดรอก โดยสายเคเบิลจะต้องอยู่ทางด้านบนรอก แล้วปิดอีกฝั่งด้วยตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 ตามด้วยบูทเบอร์ 67 แหวนรองเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 เมื่อเสร็จแล้วให้ติดสายเคเบิลไว้กับตัวล็อกสลิงทั้ง 2 ตัว นำรอกตัวที่ 4 มาติดไว้กับเสาเบอร์ 3 บริเวณใต้รอกตัวที่ 2 โดยเสียบสายเคเบิลนำเข้าไปก่อน แล้วจัดให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านบนตัวรอก เสร็จแล้วเสียบน็อตเบอร์ 81 กับแหวนเบอร์ 101 ผ่านชุดรอก อีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 กับน็อตเบอร์ 104 นำรอกตัวที่ 5 มาติดบริเวณด้านหลังของเครื่อง โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านบนของชุดรอก แล้วใส่น็อตเบอร์ 84 แหวนเบอร์ 104 บูทเบอร์ 67 และตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 ส่วนอีกฝั่งติดด้วยตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 ตามลำดับ เมื่อเสร็จแล้วให้ติดสายเคเบิลไว้กับตัวบังคับสลิงทั้ง 2 ตัว จากนั้นติดปลายสายเคเบิลไว้กับแผ่นน้ำหนัก เตรียมสายเคเบิลระดับกลางเบอร์ 39 ชุดรอกเบอร์ 66 แหวนบูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 โดยการติดตั้งสายเคเบิลระดับกลางจะใช้รอกทั้งหมด 3 ชุด อันดับแรกเราจะประกอบชุดรอกลอยก่อน โดยให้ประกอบน็อตเบอร์ 84 ตามด้วยแหวนเบอร์ 101 บูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 แผ่นปรับระดับเบอร์ 28 ใส่รอกตัวที่ 6 เข้าอีกฝั่ง ปิดด้วยแผ่นปรับระดับเบอร์ 28 บูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 เมื่อประกอบชุดรอกเสร็จแล้วให้นำชุดรอกลอยมาใส่ไว้ทางด้านบนของสายเคเบิลหลังเสาเบอร์ 3 จากนั้นติดสายเคเบิลเข้ากับชุดล็อกสลิงทั้ง 2 จุด ติดแผ่นเพจเบอร์ 26 ไว้หลังเสาเบอร์ 3 โดยใช้น็อตเบอร์ 80 กับแหวนเบอร์ 101 ติดตัวยึดรอกเบอร์ 20 ไว้กับแผ่นเพจแทงด้วยน็อตเบอร์ 83 กับแหวนเบอร์ 101 จากทางด้านบน ส่วนทางด้านล่างปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 กับน็อตเบอร์ 104 ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ต่อมาให้นำสายเคเบิลเบอร์ 39 มายึดกับตัวยึดเคเบิลเบอร์ 54 แบบนี้ แล้วนำไปติดกับปลายที่เล่นแขน โดยแทงน็อตเบอร์ 86 แหวนเบอร์ 101 จากทางด้านบน ส่วนด้านล่างประกบด้วยแหวนเบอร์ 101 กับน็อตเบอร์ 104 ขั้นตอนต่อไปให้นำรอกตัวที่ 7 มาติดกับตัวยึดรอก โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านในรอกแบบนี้ แล้วใส่ชุดน็อตเบอร์ 84 แหวนเบอร์ 101 บูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 ปิดด้วยตัวบังคับสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 เมื่อเสร็จแล้วให้ติดสายเคเบิลเข้ากับตัวล็อกสลิงทั้ง 2 ตัว ส่วนอีกฝั่งก็ทำเหมือนกัน ต่อมาให้นำตัวรอกตัวที่ 9 มาติดยึดกับตัวยึดรอกเบอร์ 19 ให้สายเคเบิลอยู่ระหว่างตัวรอกและตัวยึดรอก แล้วเสียบน็อตเบอร์ 84 แหวนเบอร์ 101 บูทเบอร์ 64 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 ส่วนอีกฝั่งประกบด้วยตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 จากนั้นติดสายเคเบิลเข้ากับตัวล็อกสลิงทั้ง 2 ตัว เตรียมเคเบิลโรลเลอร์เบอร์ 113 สายเคเบิลระดับล่างเบอร์ 38 ชุดรอกเบอร์ 66 แหวนบูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 โดยการติดตั้งสายเคเบิลระดับล่างจะใช้รอกทั้งหมด 9 ชุด นำเคเบิลโรลเลอร์เบอร์ 113 มาติดไว้กับที่เล่นขา โดยใส่น็อตเบอร์ 114 และแหวนเบอร์ 101 ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 จากนั้นสอดสายเคเบิลเบอร์ 38 เข้าไป พร้อมกับรอกตัวที่ 10 โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านล่างของชุดรอก แล้วเสียบน็อตเบอร์ 115 แหวนเบอร์ 102 เพื่อยึดตัวรอก อีกฝั่งปิดด้วยแหวนเบอร์ 102 น็อตเบอร์ 105 จากนั้นลากสายเคเบิลผ่านตัวยึดรอก แล้วใส่ชุดรอกตัวที่ 11 และ 12 ตามภาพ โดยรอกตัวที่ 11 สายเคเบิลจะอยู่ด้านล่าง และจะใช้ชุดน็อตเบอร์ 85 และแหวนเบอร์ 101 ปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 ส่วนรอกตัวที่ 12 สายเคเบิลจะอยู่ทางด้านบน แล้วจะใช้น็อตเบอร์ 84 แหวนเบอร์ 101 บูทเบอร์ 67 ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 อีกฝั่งปิดด้วยตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 จากนั้นติดสายเคเบิลเข้ากับตัวล็อกสลิงทั้ง 2 ตัว แล้วลากสายเคเบิลผ่านเสาเบอร์ 3 ทางด้านล่าง นำรอกตัวที่ 13 มาใส่บริเวณหลังเสาด้านล่าง โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านล่างของตัวรอก แล้วใส่น็อตเบอร์ 82 แหวนเบอร์ 101 อีกฝั่งประกบด้วยแหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 นำรอกตัวที่ 14 มาติดกับรอกลอยตัวที่ 9 โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านบนของตัวรอก แล้วใส่ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 84 เข้าไปยึดกับตัวรอกก่อน ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยตัวบังคับสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 จากนั้นติดสายเคเบิลเข้ากับตัวล็อกสลิงทั้ง 2 ตัว นำรอกตัวที่ 15 มาติดไว้บริเวณที่ยึดรอกด้านล่าง โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านล่างของตัวรอก จากนั้นใส่ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 84 เข้าไปยึดกับรอก ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 แล้วติดสายเคเบิลเข้ากับตัวล็อกสลิงทั้ง 2 ตัว เมื่อเสร็จแล้วให้ดึงสายเคเบิลขึ้นมาทางด้านบน แล้วนำตัวรอกอีกตัวมาติด โดยให้สายเคเบิลอยู่ทางด้านบนตัวรอก จากนั้นให้ใส่ตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 84 เพื่อยึดเข้ากับรอก ส่วนอีกฝั่งปิดด้วยตัวล็อกสลิงเบอร์ 68 บูทเบอร์ 67 แหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 ต่อมาให้ดึงปลายสายสลิงลงมาทางด้านล่างเพื่อติดกับตัวเกี่ยวสลิง แล้วยึดด้วยตัวน็อตเบอร์ 87 แหวนเบอร์ 101 ปิดด้วยแหวนเบอร์ 101 และน็อตเบอร์ 104 เมื่อเสร็จแล้วให้ไขน็อตให้แน่นทุกจุด เตรียมเฟรมเบอร์ 29 และ 30 นำเฟรมมาติดกับตัวเครื่อง โดยให้สังเกตด้านข้างของด้านบนและด้านล่างจะมีรูน็อตอยู่ ให้เราใส่น็อตเบอร์ 109 และแหวนเบอร์ 99 ส่วนทางด้านล่างของด้านในตัวเครื่องจะมีให้ยึดน็อตอีก 1 ตัว โดยใช้น็อตเบอร์ 109 และแหวนเบอร์ 99 แล้วขันให้แน่น เตรียมเพจเบอร์ 31 นำเพจเบอร์ 31 มาติดเพื่อเชื่อมเฟรมด้านบนของสองฝั่ง โดยด้านบนให้เราติดทั้งฝั่งด้านนอกและด้านใน โดยเราจะใช้น็อตเบอร์ 109 และแหวนเบอร์ 99 ส่วนทางด้านล่างให้เราใช้เพจเบอร์ 31 ติดทางด้านนอกเครื่อง ส่วนทางด้านในไม่ต้องใช้เพจ ให้ใช้น็อตเบอร์ 109 และแหวนเบอร์ 99 ใส่ได้เลย แล้วขันน็อตให้แน่นทุกจุด จากนั้นให้ทดสอบการใช้งาน หากลูกค้ามีปัญหาในการประกอบ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อแอดมินได้ที่เบอร์ 0944951811 และยังสามารถทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม HomeFitTools อุปกรณ์ออกกำลังกายทุกรูปแบบที่คุณต้องการ